นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง เรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพยิ่ง คุณธรรมนำทางสร้างมนุษย์ เปรียบประดุจประทีปส่องสว่างไสว รู้สมมุติว่าใครควรเป็นใคร แล้วประพฤติต่อกันในทางที่ดี การปลูกฝังคุณธรรมเพื่อสร้างค่านิยมและจิตสำนึกที่ดี เป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสู่ความดีจากข้างใน ด้วยการใช้คุณธรรมสู่การพัฒนาคนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้นั้นจำเป็นต้องมีหลักคิดและแบบอย่างที่เป็นรูปธรรม อันจะก่อให้เกิดความเชื่อเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติด้วยความเต็มใจ เพราะคุณธรรมคือความล้ำเลิศแห่งอุปนิสัย เป็นหัวใจของการกระทำหน้าที่ เป็นคุณงามความดีที่พึงกระทำ ความดีที่เป็นพื้นฐานของมนุษย์ที่สมบูรณ์ และก่อให้เกิดมงคลแก่ชีวิตนั้น ก็คือ ความกตัญญูกตเวที ความกตัญญูกตเวทีหมายถึง การรู้คุณที่คนอื่นทำให้ และทำการตอบแทน ด้วยการแสดงออกทางกาย วาจา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเป็นพุทธภาษิตไว้ว่า ภูมิเว สาธุ รูปนัง กตัญญูกตเวทิตา แปลได้ว่า ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี ที่จะส่งเสริมให้คนทำดียิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นความรู้สึกภายในจิต ดังพุทธสุภาษิตกล่าวไว้ว่า จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพื้นฐานของจิตใจ ที่จะผลักดันบุคคลให้มีพฤติกรรมต่างๆ ต่อผู้อื่นหรือสิ่งอื่น ที่มีคุณต่อตน ทำการตอบแทน เช่น บิดามารดาเป็นผู้มีอุปการะมาก บำรุงเลี้ยงดูและแสดงโลกนี้แก่บุตร มีจิตเปี่ยมด้วยคุณธรรมเปรียบดังพระพรหมของลูก ท่านจึงมีคุณแก่ลูกทั้งหลาย เราจึงต้องเลี้ยงดูท่าน ครูอาจารย์เป็นผู้อบรมสั่งสอน ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ เป็นทั้งผู้ให้และชี้ทางสวรรค์แก่ศิษย์ มีจิตเปี่ยมด้วยคุณธรรม เปรียบดังพ่อแม่คนที่สอง ท่านจึงมีคุณแก่ศิษย์ทั้งหลาย เราจึงให้ความเคารพนับถือและเชื่อฟังคำสอนของท่าน พระมหากษัตริย์ ซึ่งหมายถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงสละความสุขเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข และช่วยเหลือพระสนิกร ทรงมีพระจริยวัตรด้วยทศพิธราชธรรม เปรียบดังพ่อของคนไทยทั้งประเทศ พระองค์จึงเป็นผู้มีคุณแก่ พระสนิกรทั้งหลาย เราจึง ถวายความดีเพื่อเป็นพระราชกุศล ประเทศไทยปกครองโดยระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพ ภายใต้รัฐธรรมนูญ และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สงบสุข เปรียบได้ดังบ้านใหญ่หลังหนึ่ง มีประชาชนเป็นผู้อาศัย จึงมีคุณต่อคนไทยทั้งปวง เราจึงหวงแหนและมีความรับผิดชอบ ด้วยการประพฤติตนเป็นพลเมืองดี เพื่อให้ประเทศไทยมีแต่ความสงบสุข มั่งคั่ง ยั่งยืน มั่นคงตลอดไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงเสียสละอันยิ่งใหญ่ เพื่อแสวงหาทางดับทุกข์ โดยมุ่งประโยชน์สุขของส่วนรวม จงหาผู้เปรียบเสมือนเหมือนไม่ได้ พระองค์จึงเป็นผู้มีคุณแก่มวลมนุษย์ทั้งหลาย เราจึงควรน้อมกายถวายใจอยู่ในหลักธรรม ช่วยทำนุบำรุงและคุ้มครองพระพุทธศาสนาให้ตั้งมั่นตลอดไป จะเห็นได้ว่าความกตัญญูกตเวทีนั้นมีความสำคัญยิ่ง พระพุทธศาสนาได้กล่าวถึงความสำคัญนี้ว่า เป็นคุณธรรมพื้นฐานของคนดี เป็นบ่อเกิดของคุณธรรมอื่นๆ เป็นเครื่องหมายบ่งบอกคุณสมบัติของคนดี เป็นคุณธรรมของสัตบุรุษ บุคคลที่จะมีทั้งความกตัญญูกตเวทีอย่างสมบูรณ์นั้นหาได้ยากในโลก ดังนั้นผู้มีคุณธรรมข้อนี้จะก่อให้เกิดมงคลแก่ชีวิตในด้านการได้รับยกย่องความเจริญรุ่งเรือง และมีชีวิตความเป็นอยู่ เจริญรุ่งเรือง และประสบสุขในโลกนี้โลกหน้า กตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนัก นี้เป็นหลักของคนดี มีครบถ้วนตอบแทนท่านให้งามตามสมควร คนดีล้วนมวลชนต้องยกย่องเอ่ย สวัสดีค่ะ